ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูแบบ random กันนะ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณหนักมากและอยากได้คุณเป็นแฟน เออ ใครกำลังหลงเสน่ห์คุณมากๆ และอยากได้คุณเป็นแฟนหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห หนึ่งถ้วย Ace of Cups เปิดกันเห็นๆเลยนะ ใบแรกมาก็สอดคล้องกับหัวข้อแล้วเนี่ย โอ้โห ใครหลงเสน่ห์คุณมากอยากได้คุณเป็นแฟนหนึ่งถ้วยออกมาเลยไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ดีจังเลย เดี๋ยวมาดูใบถัดๆไปกันนะครับอ่า ถ้าใบเดียวหนึ่งถ้วยเนี่ยได้มิตรใหม่ได้คนรักใหม่แน่นอน แต่เดี๋ยวเรามาดูใบแวดล้อมกันนะ ว่าเขาจะบอกอะไรวันนี้ โอ้โหแปดไม้เท้า Eight of Wands ความก้าวหน้ามาแล้ว ถ้าคุณที่คาดหวังเรื่องความรัก คุณจะได้คนรักที่ดีเจอมีโอกาสเจอรักใหม่ แต่ถ้าไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักคุณจะก้าวหน้าในเรื่องส่วนตัวอ่า การงานการเงินดีแน่นอนแปดไม้เท้ามาแบบนี้ โอ้สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวสามดาบ บางทีมันเป็นพลังงานฝั่งเขาที่แอบรักคุณอยู่แต่ยังเผยใจไม่ได้ หรือแม้แต่เป็นตัวคุณเองที่เคยผิดหวังเสียใจมาแล้ว move on อยู่อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งดีมาแน่นอน คุณไม่ต้องกลัวสามดาบหนึ่งถ้วยนำมาใบแรกขนาดนี้นะเออ นี่ The Magician ปาฏิหาริย์แห่งรักมาแน่ๆ เอาเอาซิมาดูกันนะครับ ดูใบถัดไปซิ ไพ่มาทรงนี้ผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าวันนี้เราจะต้องเจอสิ่งดีงามกันแน่นอน เปิดกันสดๆนะครับหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles อ่าผมเองก็ยังไม่รู้นะว่าใบถัดไปจะเป็นอะไรนี่เราเปิดกันสดๆนำมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค โอ้โห The Chariot คนนี้เอาจริง หลงเสน่ห์คุณมาก อยากได้คุณเป็นแฟนมีแนวโน้มจะมาจีบหรือมาขอสานสัมพันธ์เร็วๆนี้ เอา มาดูใบถัดไปกันสิโอ้โห ราชาเหรียญ King of Pentacles โปรไฟล์ไม่ธรรมดาคนนี้ จะหมายถึงตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับนะ แล้วก็อืม ราชินีเหรียญเอ้ยไม่ธรรมดาวันนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เปิดได้ราชาเหรียญราชินีเหรียญตามออกมาทันทีเห็นเห็นเลยนะครับ เราเปิดกันสดๆย้ำเลยนะ ไม่มีการหลบมุมกล้อง ราชินีเหรียญราชาเหรียญออกมาคู่กันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นานทีปีหนจะมาสักทีหนึ่งไพ่ทรงนี้ เนื้อคู่แน่ๆ แล้วเป็นคู่ที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเอ้านะ ดีแน่นอนราชินีเหรียญราชาเหรียญมาคู่กันขนาดนี้เหลืออีกสองใบมาดูซิ จะมีสิ่งใดๆเป็นองค์ประกอบแวดล้อมอีกหรือไม่อ่าโอ้โห The Tower ปุบปับฉับพลันทันใจ คุณไม่ต้องกลัว Tower ถ้า Tower ออกมาในบริบทที่ดีนะ ก็ตีความได้ว่าเป็นการสมหวังแบบปุบปับฉับพลันทันใจ เผลอๆเขาอาจจะมาขอคุณเป็นแฟนแบบปุบปับเลยก็ได้นะ แล้วก็อืม นี่ไงแปดเหรียญ Eight of Pentacles สบายใจได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสเติบโต คุณคนโสดเตรียมตัวเฮ มีโอกาสได้คนรักใหม่ได้แฟนใหม่ใบแรกมาก็หนึ่งถ้วยแล้วหนึ่งถ้วยเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่ดีงามไม่ว่าในสถานะใดก็แล้วแต่แต่เน้นย้ำมากๆมันโดดเด่นเรื่องความรักแบบคู่รัก เออ ถ้าคนโสดมาดูคลิปนี้ได้มาพบเจอคลิปนี้วันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พลังงานเราดึงดูดกันมานะครับ คุณได้ดูคลิปผมวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหนึ่งถ้วยคุณจะได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดี มีคนหลงเสน่ห์คุณอยู่แอบรักคุณอยู่อยากได้คุณเป็นแฟนมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดี ช่วงเวลานี้ถ้าคุณไม่ได้คิดมากเรื่องความรักไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ใบนี้แปดไม้เท้ามายังการันตีได้ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงคุณอ่าเป็นช่วงดวงขึ้น ดวงขาขึ้นเป็นช่วงโชคดี หยิบจับอะไรมักประสบความสำเร็จได้ดังใจดังหวังเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการงานโดดเด่นมาก่อนเลย แต่ถ้าตีความถึงเรื่องความรักด้วย ถ้าคุณเองก็คาดหวังเรื่องความรักอยู่แปลว่า คุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาแนวโน้มเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือตีความอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่า คนรักใหม่ที่จะเข้ามานี้จะมาส่งเสริมให้ทั้งเขาและคุณเติบโตไปด้วยกันอ้าวไม่ธรรมดา วันนี้มีราชาเหรียญคู่ราชินีเหรียญเราอุ่นใจแล้ว คุณไม่ต้องกลัวสามดาบสามดาบนี่อาจจะเป็นพลังงานบ่งบอกถึงตัวคุณเองที่เคยเจ็บใจเสียใจเจ็บช้ำมาแล้วกำลัง move on อยู่หรือ move on ได้แล้วประมาณนี้หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้ คนที่เคยผิดหวังสองคนมาเจอกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ คนเราต่อให้มีความเพียบพร้อมบริบูรณ์ในชีวิตขนาดไหน แต่บางทีเรื่องความรักความสัมพันธ์ ปัญหาหัวใจมันย่อมเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ กับทุกคนนะครับ จะมากจะน้อยหรือแม้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องความรัก คุณอาจจะมีความเสียใจเรื่องอื่นอาไปสมัครงานแล้วไม่ได้อยากได้อะไรแล้วผิดหวัง อะไรแบบนี้เป็นความผิดหวังใดๆก็แล้วแต่เอาเป็นว่ามันจะคลี่คลายคุณไม่ต้องกลัวสามดาบ คลี่คลายแน่ๆ The Magician มาปาฏิหาริย์สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น กับหัวข้อนี้เน้นย้ำไปที่ประเด็นปาฏิหาริย์แห่งรักเป็นพิเศษนะครับ หัวข้อนี้เน้นย้ำเรื่องความรักความสัมพันธ์ ผมทำนายโฟกัสไปที่ปาฏิหาริย์แห่งรัก คุณจะเจอรักแบบเหลือเชื่อกระทันหันปุบปับฉับพลันไม่ตั้งตัว The Tower มาถ้าใบเดียวมันน่ากลัวจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่พึงประสงค์ แต่ถ้าออกมาในบริบทดีขนาดนี้นะ ผมเชื่อมั่นในราชาเหรียญและราชินีเหรียญนะครับ ราชาเหรียญคู่ราชินีเหรียญดังกล่าวไปแล้วตอนต้นว่าไม่ได้ออกบ่อยๆ และเป็นไพ่คู่ระดับ King Queen ไม่ธรรมดานะครับ The Tower นี่ตีความเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการพบรักกันแบบปุบปับฉับพลันทันใจ หรือแม้แต่เรียกว่าไม่ทันตั้งตัว ถ้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คุณจะได้เจอเขาหรือเธอแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน อยู่ดีๆได้เจอกันแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ถ้ารู้จักกันอยู่แล้วมีโอกาสที่จะถูกขอความรักแบบไม่ทันตั้งตัวได้เช่นกัน คุณไม่ต้องกลัว Tower แล้วคู่นี้ดี ราชาเหรียญราชินีเหรียญคบกันแล้วดีหนึ่งเหรียญมาการันตีอีกว่ายิ่งถ้าคุณกับเขาได้เจอกันคบหากันหรือแม้แต่ตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยยิ่งมีโชคดีโชคใหญ่เข้ามาหนึ่งเหรียญการันตีเลยนะครับว่าคุณกับเขาจะมีโชคใหญ่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคนะบางทีนะบางคนตอนอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่ค่อยมีโชคลาภแต่พอมีแฟนปุ๊บโชคดีปั๊บเดี๋ยวถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวมีโชคลาภนี่นั่นนู่นเกิดขึ้นได้เป็นดวงสมพงษ์กันคบกันแล้วดีคบกันแล้วรวยเฮงปังประมาณนี้ The Chariot เขาจะเข้ามาขอสานสัมพันธ์กับคุณจะเข้ามาจีบคุณแน่ๆไม่ช้าก็เร็วแต่ผมมองว่าเร็วมี Tower เนี่ยเร็วราวสายฟ้าฟาดปุบปับหรือบางคนที่เล็งๆกันอยู่แล้วอาจจะปุบปับขอแต่งงานเลยก็ได้ทำเป็นเล่นไปนะแม้จะยังไม่มีไพ่แต่งงานปรากฏแต่ความราชินีเหรียญราชาเหรียญคู่กันเนี่ยจะให้ย้ำกี่ทีก็ได้ว่าคู่กันชัดๆคนโสดได้คู่แน่นอนส่วนคนที่มีคู่แล้วทำนายอย่างที่หนึ่งคือคุณยังรักกันดีสบายใจได้หรืออย่างที่สองก็คืออาจจะมีคนเข้ามาจีบเพิ่มคุณยังคงมีเสน่ห์อยู่ก็วางตัวดีๆอย่าหวั่นไหวอย่าใจอ่อนเป็นใช้ได้นะครับเน้นย้ำไปที่คนโสดเจอคู่ที่ดีเจอคู่ที่ศีลเสมอกันดวงสมพงษ์กันอย่างแน่นอนเขาจะเข้ามาเผยใจกับคุณเร็วๆนี้หรือบางคนบางคู่บางท่านเผยใจกันไปแล้วด้วยเหอะนะเพราะคลิปนี้เป็นคลิปที่ timeless มาไม่จำกัดเวลานะครับดูเมื่อไหร่ก็ได้ดูตอนไหนก็ได้ไม่มีวันหมดอายุคุณเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้แปลว่าคุณบุญสัมพันธ์กับคลิปนี้และหัวข้อนี้ดวงชะตาคุณมีโอกาสเกิดขึ้นตามนี้คนที่แอบหลงเสน่ห์คุณอยู่หลงรักคุณอยู่ปลื้มคุณอยู่มากๆเขาจะมาขอสานสัมพันธ์กับคุณเขาอยากได้คุณเป็นแฟนจะเดินหน้าจีบคุณหรือทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณเป็นแฟนแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับแหมดีจริงๆพลังงานวันนี้แปดเหรียญมาสรุปการันตีให้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พึงจะเกิดขึ้นณเร็วๆนี้หรือเกิดขึ้นไปแล้วก็แล้วแต่หรือในบางท่านยังไม่เกิดก็แล้วแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าจะมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าโดยลำดับทั้งเรื่องการงานการเงินและความรักไม่ธรรมดาวันนี้มีทั้งแปดไม้เท้าทั้งแปดเหรียญแล้วก็ต้องย้ำกันอีกด้วยความชื่นใจว่าราชาเหรียญราชินีเหรียญเขาออกมาคู่กันแบบนี้แม่เราคนเปิดไพ่เราเป็นคนทำนายเราก็ยินดีด้วยจริงๆนะครับพลังงานดีๆออกมาแบบนี้เราก็ชื่นใจเรื่องเชียร์ให้คนรักกันนี่ผมถนัดมากเลยนะครับนะและที่แน่ๆคือเราไม่ได้อวยกันเกินกว่าเหตุเปิดไพ่กันเห็นเห็นดังกล่าวนะครับสบายใจได้เลยว่ามีคนหลงเสน่ห์คุณอยู่หลงหลงรักคุณอยู่อยากได้คุณเป็นแฟนแน่นอนเพียงแต่เขาจะแสดงตัวเมื่อไหร่ซึ่งผมเชื่อว่าไม่ช้านี้นะมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะครับมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะครับหรือจะเป็นธาตุอื่นๆก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะการดูธาตุดูราศีแบบนี้ดูตามหลักสากลไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาหรือธาตุกำเนิดราศีไม่ตรงไม่ต้องซีเรียสเพราะคนสองคนจะรักกันมันมีองค์ประกอบมากมายหลากหลายสำคัญคือใจตรงกันและมีความเป็นคู่กันสูงมากประมาณนี้ลองไปสังเกตดูนะครับมีโอกาสที่คุณกับเขาจะรู้จักกันแล้วหรืออย่างน้อยมีเพื่อนร่วมกันอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน ฐานะโปรไฟล์ใกล้เคียงกันแบบนี้ เน้นย้ำอีกทีก็ได้แหมวันนี้ย้ำบ่อยเพราะชื่นใจแทนจริงๆ ราชาเหรียญราชินีเหรียญออกมาคู่กันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ คุณเจอคู่แล้วนะ รับไว้นะครับพลังงานดีๆแบบนี้โอเค เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่า แม้จะมีเรื่องดีมากมายขนาดนี้เกิดขึ้นแล้ววันนี้แต่ไพ่อยากจะมีอะไรบอกเพิ่มเติมหรือไม่ขอใบสรุปหนึ่งใบนะครับ โอ้ย เอ้ยชัยโยได้ไหมเนี่ยสองถ้วย Two of Cups เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆไม่มีหลบมุมกล้องนะครับเปิดไปพร้อมๆกันสองถ้วยไพ่เนื้อคู่มาแล้วแน่ยิ่งกว่าแน่ ได้ได้คบหากันแน่ภาษาบ้านๆก็คือได้กันแน่นะราชาเหรียญราชินีเหรียญออกมาคู่กันแล้ว confirm ด้วยไพ่สองถ้วยไพ่เนื้อคู่ยินดีล่วงหน้านะครับคนโสดคุณจะได้คนที่คู่ควรได้แฟนเร็วๆนี้แล้วโอ้ยสุดยอดนะครับพลังงานดีๆขนาดนี้รับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ